สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการเชื่อมฐานข้อมูล ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า ADODC Data Control นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสร้างฟอร์ม แล้วก็วางบล็อกต่างๆ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเชื่อมฐานข้อมูล อันดับแรกให้เราทำการเรียกเครื่องมือที่ชื่อว่า ADODC Data Control ให้มาแสดงตรงกล่องเครื่องมือก่อนครับ โดยการคลิกขวาที่กล่องเครื่องมือ แล้วเลือกคำว่า Component เลื่อนหา Microsoft ADO Data Control 6.0 OLEDB ใส่เครื่องหมายถูก คลิกปุ่ม Apply คลิกปุ่ม Close สังเกตดูจะมีเครื่องมือที่ชื่อว่า ADODC มาเพิ่มแล้ว หลังจากนั้นให้เราทำการคลิกที่เครื่องมือ ADODC แล้วมาลากลงบนฟอร์ม แล้วปรับขนาดตามต้องการตามความเหมาะสมของฟอร์มของท่าน ลำดับต่อไปเป็นการเชื่อมฐานข้อมูลด้วยเครื่องมือ ADODC ให้ทำการคลิกขวาที่เครื่องมือ ADODC เลือก ADODC Property คลิกปุ่ม Build เลือกชนิดของ Driver ในการเชื่อมต่อ ให้เลือก Microsoft Jet 4.0 OLEDB Provider จากนั้นคลิกปุ่ม Next เลือกฐานข้อมูล คลิกชื่อฐานข้อมูล คลิกปุ่ม Open เสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Test Connection เพื่อทดสอบการเชื่อมต่อ มีข้อความขึ้นแสดง Test Connection Success หมายถึงการเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์ คลิกปุ่มโอเค หน้าต่างนี้ก็คลิกปุ่มโอเค จากนั้นไปคลิกที่ Record Source ตรง Command Type ให้เลือกเป็น 2-ADCMD Table คือลักษณะของการเก็บข้อมูลในรูปแบบของตาราง จากฐานข้อมูล Access เลือกชื่อของตารางเก็บข้อมูล ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นแบบโทรศัพท์ คลิกปุ่ม Apply คลิกปุ่มโอเค หลังจากนั้นทำการเชื่อม Text Box เข้ากับฐานข้อมูล โดยผ่านเครื่องมือที่ชื่อว่า ADODC โดยเราไปคลิกที่ Text Box ที่ 1 แล้วกำหนดค่าให้ตรงกับข้อมูลในตารางสินค้า เลื่อนหาคำว่า Data Source เลือก ADODC 1 Data Field เลือกรหัสสินค้า ชื่อสินค้า เลือก Data Source ADODC 1 Data Field เลือกชื่อสินค้า รุ่น ก็ทำในลักษณะเช่นเดียวกัน Data Source และเลือก Data Field ยี่ห้อ Data Source ADODC 1 Data Field เลือกยี่ห้อ ราคา Data Source ADODC 1 Data Field ราคา รูปภาพ Data Source ADODC 1 เช่นเดิม Data Field เลือกเป็นรูปภาพ เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถเชื่อมฐานข้อมูลด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า ADODC 1 เสร็จแล้วให้ลองทดสอบโปรแกรมคลิกที่ปุ่ม Start จะพบว่าในเครื่องมือที่ชื่อว่า Text Box จะสามารถแสดงข้อมูลจากฐานข้อมูลด้วยของโปรแกรม Access เราลองทดสอบเลื่อนดูครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า ADODC